ก็ทำงานทำการนะคะ ได้งานที่ดีนะคะ บางคนทำงานประจำอยู่หรือรับราชการก็จะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้งานทำที่อาจจะได้แสดงศักยภาพหรือความสามารถของตัวเองนะคะ หรือทำงานทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่างานซื้อมาขายไปหรืองานบริการเลยต่างๆนะคะ ก็ถือว่าจะได้ความสำเร็จจากหน้าที่การงานนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานของเรานะคะ ได้จากความสามารถของเราเองนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงบ้างนะคะ หรือจะมีโชคลาภจากการทำมาค้าขายนะคะ มีคู่ค้าคู่สัญญา มีลูกค้าดีๆเข้ามานะคะ ถือว่าได้ ราชินีถือไม้เท้าแล้วมีแมวดำด้วยนะคะ ได้ก็ได้สองเด้งเลยนะคะ ลักษณะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะ สำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะ การเรียนการสอบก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ถือว่ามีความสำเร็จนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะสร้างฐานะร่วมกันนะคะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ สร้าง รากฐานของชีวิตให้มีความมั่นคงนะคะ หรือบางคนอาจจะเก็บเงินเก็บทองมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ นำพาซึ่งความมั่นคงมาสู่ครอบครัวก็ได้นะคะ หรือเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าได้เป็นกอบเป็นกำพอสมควรเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะได้พบเจอคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตเข้ามาคบหาคุณ อาจจะได้เจอกันระหว่างการทำงาน ติดต่อสื่อสารกันหรือคอนเน็กกันระหว่างงานอย่างนี้นะคะ หรือเป็นคนที่เราก็เป็นคนที่เก่งนะคะในเรื่องงาน บางครั้งบางคนก็อาจจะยังไม่ได้มองหาใครนะคะ ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ อาจจะรัดตัวนิดนึงนะคะ ทำงานหนักหลายๆ หลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ หนักเหนื่อยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออทำงานหนักเกินไป ก็ต้องใช้เวลาพักผ่อนมั่งนะคะ หาเวลาพักผ่อนตัวเองบ้างนะคะ หรือบางคนก็อาจจะขยับขยายกิจการนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนออกจากงาน หรือลูกน้องลูกน้องลานะคะ เราก็ต้องทำงานเองอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะหนักเหนื่อยนิดนึง แต่เงินทองโชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานที่หนักเหนื่อยของเรานี่แหละค่ะนะคะ สำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ ช่วงนี้การเรียนก็จะหนักนิดนึงนะคะ การเรียนก็ค่อนข้างยากนะคะ ได้วิชาที่หนักๆนะคะ น้องๆก็อาจจะเหนื่อยกับการเรียนนิดนึง อย่าเพิ่งท้อนะคะ แต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่น้องๆแน่นอนนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะต่างคนต่างทำงานหนักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องทำงานสร้างฐานะนะคะ อาจจะหาเวลานะคะ ว่างๆ หาเวลาทานข้าวหรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาที่จะมองหาใครนะคะ เพราะว่าก็ยุ่งกับงานสร้างฐานะตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ผ่านช่วงนี้ไปนะคะ อาจจะมีคนดีๆเข้ามานะคะ ให้เราได้คบหาหรือเราได้มองใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ราชินีโทษทีค่ะไพ่ The Strength นะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ คุณก็มีความสามารถนะคะ ที่จะทำได้หลากหลาย เป็นคนที่เป็นผู้นำพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นเพศชายก็อาจจะมีเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ คนในครอบครัวหรือรวมทั้งคู่เรานะคะ อาจจะมาช่วยเหลือธุรกิจการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงนะคะ เพราะคนนี้ก็ถือว่ามีความแกร่งพอสมควรที่จะไปต่อได้ในทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่มาให้คำปรึกษาเราช่วยเหลือเราอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้เงินทุนให้คำปรึกษาเรานะคะ ในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ หรือการงานก็อาจจะมีคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เจ้านงเจ้านายหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะสำหรับโชคลาภการเงินนะคะ การเสี่ยงโชคก็อาจจะได้จากผู้หญิงที่มีอายุนิดนึงนะคะ อาจจะซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่มีอายุหน่อยนะคะ ผิวอาจจะดำแดงนิดนึงนะคะสำหรับ การเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆอาจจะได้เข้าหาอาจารย์นิดนึงนะคะ ถ้าไม่เข้าใจบทเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็เต็มใจที่จะถ่ายทอดนะคะ ที่จะอธิบายนะคะ ให้เราได้เข้าใจถ่องแท้ในเรื่องของบทเรียนนะคะ หรือตัวเราเองก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็จะถือว่าถ้ามุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ลักษณะอาจจะพูดจาตรงไปตรงมามากเกินไปนะคะ จริงใจมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหย่อนหย่อนหรือลักษณะต้อง ปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าไปสติ๊กหรือเป็นลักษณะว่า ไปฟิกอะไรมากมายนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ มันไม่ใช่เรื่องงานนะคะ ความรักก็มีอารมณ์อร่วยยืดหยุ่นบ้างนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เพราะคุณดีทุกอย่าง ยกเว้นเอาจริงเอาจังมากเกินไปกับคำพูดของคุณบางครั้งนะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้คุณยังไม่ได้เจอใครนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งทุกอย่างนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาก็ยังไม่ได้ถูกใจหรือไม่ได้คิดว่าจะไปด้วยกันไม่ได้อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รอคนที่ใช่จริงๆซะก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุขกับหน้าที่การงาน หรือการงานให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือเป็นการที่ทำธุรกิจค้าขายแล้วได้กำไรมานะคะ เป็นช่วงที่เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ได้เงินได้ทองนะคะสำหรับการการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จาก การงานของคุณนะคะ อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงบ้าง ให้เราได้มีกำลังใจ นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้การเรียนก็ชิลๆนะคะไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะผ่านพ้นผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่ก็มีความรัก สมสมหวังดีนะคะสุขสมหวังดีบางคนก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะหรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วนะคะก็ถือว่าคู่ของเรานะคะหรือความเป็นอยู่ในครอบครัวก็สมบูรณ์แบบนะคะมีคู่ที่ดีนะคะดูแลเอาใจใส่กันนะคะสิบถ้วยสิบถ้วยนะคะนำพาซึ่งความสุขมาสู่กันและกันนะคะถือว่ารักกันอย่างเหนียวแน่นนะคะคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอรักแท้นะคะเจอคนที่รักคุณจริงๆนะคะเจอคนที่มีความชัดเจนในการคบหาแล้วเขาก็ มีเป็นคนอบอุ่นนะคะให้ความรักเราได้แบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ Temperance นะคะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านั้นยังไงมานะคะแต่จากนี้ไปนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะเป็นอีกหน้าหนึ่งของชีวิตนะคะอาจจะเหนื่อยยากมาก่อนนะคะแต่จากนี้ไปก็จะถือว่ามีอะไรที่ดีๆเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ว่าจะการทำมาค้าขายนะคะธุรกิจการค้าเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะการงานบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้นนะคะหรือบางคนรับราชการก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นมั่นคงขึ้นแฮปปี้ขึ้นอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะโยกย้ายสถานที่ประกอบการโยกย้าย ที่ทำกินอย่างนี้นะคะแต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะการเงินโชคลาภก็จากนี้ไปก็จะมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะสำหรับการเรียนนะคะบางคนก็อาจจะใกล้จบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะผลการเรียนผลการสอบก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะแรกๆนะคะก็อาจจะเรียนสักเทอมนึงนะคะยังไม่ได้ถูกใจเรานะคะนึกว่าเป็นคณะที่เราถูกใจพอเข้าไปเรียนจริงๆนะคะก็ ทำให้เราไม่มีความสุขเราอาจจะซิ่วก็ได้อย่างนี้นะคะก็ถามผู้ปกครองปรึกษาหารือคนในครอบครัวนะคะถ้าท่านเห็นด้วยแล้วก็ซิ่วแล้วก็จะมีความสุขขึ้นนะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าคนที่ มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคนที่ใช่บ้างแล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณจะมีความสุขกับความรักมากขึ้นนะคะหัวใจของคุณจะเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีแผนมีโปรเจกต์เล็กๆของคุณนะคะแต่ จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะโปรเจกต์เล็กนะคะแต่นำพาความยิ่งใหญ่มาให้คุณก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับทุกสิ่งนะคะก็ถือว่าหน้าที่การงานของคุณเป็นไปด้วยดีไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะจะทำมาค้าขายทำงานประจำรับราชการงานอิสระต่างๆรวมทั้งวงการบันเทิงนะคะอาจจะมีคนว่าจ้างคุณนะคะให้ไปเดินแบบ ให้แสดงโฆษณาหรือแสดงละครแสดงภาพยนตร์อะไรต่างๆก็ถือว่าช่วงนี้นะคะจากนี้ไปคุณจะมีงานเข้ามานะคะอาจจะเป็นงานเล็กๆนะคะแต่ต่อไปนะคะก็จะมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ให้คุณนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะคะทุกอย่างก็จะดีเองนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานนะคะจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะอาจจะเจอเพื่อนที่น่ารักนะคะช่วยกันติวอย่างนี้นะคะก็นำพาให้กัน สำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะหรือแต่งงานแต่งการแล้วนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งครรภ์ตาม ที่สมปรารถนานะคะเหมือนคาดหวังที่จะตั้งครรภ์ก็จะได้ตั้งครรภ์แล้วนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีแผนนะคะมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จมีความสุขกับความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะก็จะได้พบเจอคู่แท้นะคะพบเจอคนที่เข้าใจคุณนะคะพบเจอคนที่ทำให้คุณถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็สามารถคบหากันได้ด้วยดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่หกถ้วยนะคะก็ถือว่าคนวันอาทิตย์นะคะก็อาจจะ การงานนะคะก็อาจจะมีโปรเจกต์นะคะที่เอาโปรเจกต์เก่าๆนะคะมาปัดฝุ่นนะคะแล้วก็มาทำใหม่นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีหรือมีสินค้าค้างสต็อกเก่านะคะคนทำมาค้าขายก็อาจจะสินค้าเก่าๆเอามาขายในช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ทองนะคะหรือเจอเพื่อนฝูงเก่าๆนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้เราแนะนำแนวทางทำมาหากินอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะปัดฝุ่นเอาโปรเจกต์เก่ามาที่บอกนะคะเอาสินค้าเก่าๆมาขายนะคะโปรเจกต์ที่เราทิ้งไปแล้วหรือยกเลิกไปแล้วนะคะก็อาจจะหวนกลับมาให้เรานะคะหรือคู่ค้าคู่สัญญานะคะที่เคยตกลง ทำสัญญากันไว้นะคะมั่นเหมาะนะคะอยู่ๆก็หายไปนะคะอย่างนี้นะคะอยู่ๆเขาก็จะกลับมานะคะมาพูดคุยมาตกลงใหม่มีการวางมัดจำอะไรอย่างนี้นะคะทำให้เป็นไปด้วยดีนะคะธุรกิจการงานก็ก้าวหน้านะคะคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะรวมทั้งงานอิสระงานบันเทิงต่างๆนะคะก็จะมีคนเรียกกลับไปทำงานอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะพบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆที่นำพาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากเพื่อนฝูงได้จากคนเก่าๆนะคะได้จากเด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะกุมารทองหรือไอ้ไข่นะคะอย่างนี้นะคะก็ขอโชคลาภจากเขานะคะ สำหรับการเรียนนะคะถือว่าน้องๆนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ชิวๆนะคะไม่ได้ต้องกดดันตัวเองนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะแต่ตอนนี้นะคะความรักเก่าก็จะหวนกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคนเก่าๆจะหวนกลับมานะคะแล้วก็คบหากันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ไม่ได้มีใครเลยนะคะอาจจะมีรักเก่าๆผ่านเข้ามานะคะอยู่ที่เรานะคะก็จะอยู่ที่เจ้าชะตาเองนะคะว่าจะเลือกไหมนะคะมีคนเก่าๆทักทายมาแสดงความชัดเจนนะคะในการอยากคบหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะอยาก return อย่างนี้นะคะหรือมีเพื่อนฝูงอย่างนี้นะคะ ที่เราสนิทสนมคอยปรึกษาหารือกันนะคะเปลี่ยนสถานอยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรกันมากนะคะก็ให้โอกาสเขาดู